ไม่ทันเลยพี่ผมต้องเอาคันนี้
Hey, roll up.
มอไซค์ต้องเป็นของกู
Oh, shit.
นี่ไง
Look out the way.
หูเลือด อะไรผมจะมายืมมอไซค์เอาต่อยกูเหรอหรืออะไรเอา โอ้ย โอ้โหตีนลอยมา อะไรกูชนรถหน่อยเดียวนิสัยคนไทย
Can't be.
นี่
Oh, you want to get up?
นี่กระทืบหัวเหยียบหัวมันเลือดเหยียบหัวอ้าวดาวขึ้นครับ มอไซค์หนีมันสุดๆยกล้อได้ไหมนี่ ไม่ได้กดลงล่างกดลง เอาโทรศัพท์มาทำไมเก็บ โอ้ตำรวจ
Damn.
โหปืน ใครกูอยู่ล่ะ
Man, you got off lucky, homie.
แต่เราเล่นนะครับผม ปืนยังไม่นี่อ่ะ ตำรวจอยู่ไหนมาดิ โอ้ ขอให้ ไอ้เหี้ยยิงกูเลยหูเลือด โอ้โห คนนี้ เอานี้ได้ อ้าวไม่คือปีน ยังไงเนี่ย นะไปเลย กด control โอ้ย control ซ้ายยกล้อครับ โอ้โหขี่แม่งในน้ำมันสะใจครับผม ไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่าน้ำแถวนี้ลึก ปะโถ ฟัก มีหารถไหนเนี่ย เฮ้ย เอาละ PM อยู่ไหนวะเนี่ยกูขึ้นไม่ได้ แล้วกูต้องไปทางไหน เดินบนนี้ได้ไหม อ๋อ โทษที sorry เดินยากหน่อยขี่รถง่าย ตำรวจมาอย่างงี้ ล่อรถตำรวจดีกว่าวะ เสียงเว้ย
You still hard, huh?
ตายเลยชีวิตกู ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย